สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ภารกิจสำคัญตอนนี้ก็คือออกมาหาตามหาบัวบกครับ บัวบกโขด เป็นตามีบ่น้อพี่น้อง ฝนก็ตกรินๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับผม พาพี่น้องเข้ามาป่าบัดนี้ มาหาอันบัวบกโขด คือบ่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตามีแมงคับแต่ละฮะ หาไปเกือบ 20 นาทีแล้วยังบ่พ้อจักหัวเลยครับพี่น้อง ตัวเฮากำลังพ้ออีหยังบุญ ผู้ทรงศีลครับ เห็นที่แรกผมตกใจครับพี่น้องว่าแม่นอีหยัง น่าจะเป็นผู้ทรงศีลนะครับ ไปเบิ่งไกลๆ เนาะ เป็นเงียบๆ เบาๆ เฮาบ่ไปรบกวนเพิ่นเนาะ โอ้โห เพิ่นมาบำเพ็ญศีลภาวนาครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน
คุณคิดใช่ไหม ว่าความเชื่อและความงมงาย มันเป็นเรื่องไม่จริง ถ้าผมบอกว่ามันมีอยู่จริง และวนเวียนอยู่รอบตัวเรา คุณจะเชื่อผมไหม
ครับพี่น้อง หลังจากเจอผู้ทรงศีลแล้วเนาะ เพิ่นก็จะทรงแก่กล้าวิชาคักเติบอยู่ดอก ขอเพิ่นแล้วบัดนี้ ไปลุ้นต่อเฮา หาบัวบกครับผม ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ ช่วงที่ทางจะขึ้นเขาบ้านหนองหินครับผม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะ เป็นตามีบ่ลุ หาไปเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศก็ฝนตก เป็นตามีแมงคับคักพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยเขาไปหาอะไรแมงคับเอา หกคักพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่มีดอก เบิ่งเพิ่นจะทรงอิทธิฤทธิ์ปานใด เอาพอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่เห็นแล้ว บัวบกเนาะนี่อาละบัดนี้ ได้การครับ เดี๋ยวไปที่นี่วิธีการอัญเชิญนะ เขาจะต้องให้ผู้ทรงศีลมาอัญเชิญออกให้จักเหงานะมันจะได้ศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะเพิ่นกำลัง นั่งสมาธิอยู่ เขาจะไปอัญเชิญเป็นวิธีใดดีพี่น้อง ไปครับไปอัญเชิญ เพิ่นมาขุดอันนี้ให้นำกันเนาะ ครับผมหลังจากที่เขาเจอไอ้บัวบกแล้วนะ แต่ที่นี่เขาจะทำพิธีออกจากป่าเขาก็ต้องเชิญผู้ทรงศีลนะครับพี่น้อง เชิญผู้ทรงศีลไปเอาออกให้เนาะได้ๆก็มาพ้อเพิ่นแล้ว แต่ว่าก็เบิ่งเพิ่นแล้ว สมาธิเพิ่นลึกครับพี่น้อง นั่งนิ่งเลยได้ครับตั้งแต่มายังบ่กระดุกกระดิกเลยครับเนี่ย ยุงกัด <laughs> ยังบ่กระดุกกระดิกยุงกัดแต่ว่ากระดุกกระดิกนิดหน่อยครับ เอ๊สมาธิเพิ่นอาจจะลึก เขาจะปลุก หรือจะนิมนต์เพิ่นโดยวิธีใดเอาพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นิมนต์โดยอันนี้แหละ เอ้าเพิ่นคืออวยออกพี่น้อง โอ้ยนิมนต์ขาน้อย
ครับโยม
โอ้ยว่าจะอันมาอันให้ ไปเอาอันบัวบกโขดออกให้นะครับ ได้บ่
ได้ครับ
พี่น้องอัญเชิญเพิ่นได้แล้วครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปนิมนต์เพิ่นไปอันเอาใบให้ครับใบบัวบก ไปครับพี่น้อง นิมนต์ผู้ทรงศีลไปเอาบัวบกออกให้แล้วครับ เชิญไป เอาไปปลูกเนาะ ทำพิธีการ อัญเชิญบัวบกออกจากป่าครับพี่น้อง นะรับชมกัน
เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปเผยว่าจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อยอ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงสีพ้อยพ้อยพี่ชายเจ้าเขาใส่นี่ไปส้มป่าไม่เป็นกันนาทีทันออกจากกับพี่ชายลำแลเดียวมีกระยอมมังมานอยู่พังกลางเท้ามือเศร้าในลำดอละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือน้องมือจวนนางดงผักเศร้าดงเอ้ยดงมึงจะหอมอุดเอาหอมอุดเอามีแต่แนวเดี๋ยวพี่ชายเที่ยวทั้งมาจุป่าดงพงกวางสกุ หน้ามันถ่วงไปเด้เดินป่าว่าแม่นเสือเด้อแม่นสัตว์สัตว์พงเผาเปีดปีแต่มันเสือสัตว์สัตว์แนวนอนำโกไปใจเอาตนจุป่าดงพงใหม่ในไปกก็เดินกระดักกระดันต่อว่าละย่อขายกว่าละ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 ยกกระดามาละยังไงเดินไปบอดเศร้าในเงินเก่ามันอันห้องแก้มบังอ๋อหลอ
ได้แล้วครับพี่น้อง โอเคครับผม